สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วกับคุณครูน้ำตาลยอดสง่าครูตาลค่ะ สอนอยู่ประจำชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งโรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมานะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกันเป็นสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องปลอดภัยในยานพาหนะนะคะ เราจะเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ ได้ด้วยการเดิน หรือการใช้ยานพาหนะ และยานพาหนะบางอย่างนะคะ ก็จะเคลื่อนที่โดยการใช้เครื่องยนต์ ใช้ลม หรือใช้ไฟฟ้า หรือใช้คนในการทำให้เคลื่อนที่นะคะ เราสามารถเดินทางหรือว่าขนส่งได้ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะทำอย่างไรให้ปลอดภัยในการใช้ยานพาหนะค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆเชิญค่ะ เรามาเรียนรู้ในวันที่หนึ่งนะคะ ก็จะพูดถึงความหมายและประโยชน์ของยานพาหนะนะคะ ยานพาหนะนะคะก็จะหมายถึงสิ่งที่อำนวยความสะดวกในการเดินทาง การขนส่งของระหว่างกันและกันนะคะ เรามีความจำเป็นที่ต้องใช้อาศัยยานพาหนะนะคะ เพราะจะทำให้การเดินทางเป็นไปด้วยความรวดเร็ว และผู้ขับขี่นะคะก็จะต้องได้รับใบอนุญาตขับขี่นะคะ และต้องทำตามกฎจราจรนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ วันที่สองนะคะ เราก็จะพูดถึงการเปรียบเทียบความแตกต่างของยานพาหนะนะคะ ยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางนะคะ เราต้องดูระยะเวลาในการเดินทาง ดูขนาด ดูประเภทของการใช้งานนะคะ ให้เหมาะสมและให้ปลอดภัยนะคะ ซึ่งยานพาหนะนะคะก็จะมีด้วยกันสามประเภท หนึ่งนะคะ การเดินทางทางบก เราจะเดินทางด้วยรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน หรือรถไฟนะคะ เราต้องเลือกให้เหมาะสมกับระยะเวลาและความปลอดภัยนะคะ สอง การเดินทางทางน้ำค่ะ เราเดินทางด้วยเรือยนต์ เรือใบ หรือเรือแจวนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางและก็ความปลอดภัยเช่นกันค่ะ สามนะคะ การเดินทางทางอากาศ การเดินทางทางอากาศเราก็จะเดินทางด้วยเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์นะคะ การเดินทางนะคะ ทุกคนต้องคำนึงถึงระยะเวลา ในการใช้งานและความปลอดภัยความเหมาะสมในการเดินทางทุกครั้งนะคะ
เรามาเรียนรู้กันในวันที่สามนะคะ วันที่สามก็จะพูดถึงวิธีการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากการเดินทาง การเดินทางด้วยยานพาหนะไปยังที่ต่างๆให้ปลอดภัยนะคะเด็กๆคะ สำหรับเด็กๆแล้วนะคะ ก็จะมีวิธีปฏิบัติตนได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง เด็กๆควรนั่งให้ถูกวิธีนะคะ สอง ไม่เล่นในขณะที่อาศัยอยู่บนยานพาหนะนะคะ และสาม ไม่ยื่นอวัยวะใดๆออกไปนอกยานพาหนะเด็ดขาดนะคะเด็กๆ ต่อมาเรามาดูในวันที่สี่นะคะ เราก็จะเรียนรู้การปฏิบัติตนตามกฎจราจรนะคะ การที่เราจะเดินทางด้วยยานพาหนะต่างๆนะคะ ให้ปลอดภัย เราต้องปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ เช่น สัญญาณไฟจราจรนะคะ จะมีด้วยกันสามสี ถ้าเราขับรถแล้วไปเจอสัญญาณไฟจราจรสีแดง นั่นก็หมายถึงให้รถหยุดวิ่งนะคะ ไฟสีเหลืองค่ะ ก็จะหมายถึงให้รถเตรียมหยุดนะคะ และไฟสีเขียวก็จะหมายถึงให้รถแล่นผ่านไปได้นะคะ หรือถ้าเด็กๆนะคะ จะข้ามถนนเด็กๆก็ควรที่จะข้ามทางสะพานลอยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ และวันที่ห้าของเรานะคะ เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ ยานพาหนะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในการเดินทาง การขนส่งของระหว่างกันและกัน ดังนั้นนะคะ ก็จึงมีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง อย่างเช่น คนขับรถ คนขับเรือ นักบิน ตำรวจจราจร ในสถานีเป็นต้นค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกและให้บริการในการเดินทาง ให้ปลอดภัยนะคะเด็กๆ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ยานพาหนะไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้นะคะ ว่าควรทำอย่างไรให้ปลอดภัยในการเดินทางนะคะ ค่ะ แล้วคุณครูก็ขอฝากไว้อีกนะคะว่าเวลาถ้าเด็กๆเดินทางโดยอาศัยรถยนต์นะคะ ให้เด็กๆคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ และถ้าเด็กๆเดินทางโดยรถจักรยานยนต์ ก็ให้เด็กๆนะคะ สวมหมวกกันน็อกนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเด็กๆเองค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีความรู้มีสาระดีๆมาฝากเด็กๆแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ